สวัสดีค่ะนะคะ เจอกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 28 แล้วก็หน้า 29 นะคะ ที่ให้เป็นการบ้านเอาไว้นะ ในส่วนของหน้า 28 คุณครูได้ยกตัวอย่างข้อ 5 ไปแล้วนะคะ ดังนั้นในหน้า 28 เท่ากับว่าจะเฉลยไป 2 ข้อนะคะ แล้วก็หน้า 29 อีก 3 ข้อนั่นเองนะคะ 7 8 9 เนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้หาค.ร.น.โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะจำนวนนับที่กำหนดให้คือ 49 และ 84 ดังนั้นการแยกตัวประกอบจะต้องใช้จำนวนเฉพาะมาแยกนะคะ 49 เกิดจาก 7 คูณ 7 เป็น 49 นะคะ และ 7 ก็เป็นจำนวนเฉพาะแบบนี้ใช้ได้นะ ต่อไป 84 เกิดจาก 12 คูณเท่าไหร่เอ่ย 12 คูณ 7 เป็น 84 แต่ว่า 12 มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ใช่ไหม ดังนั้นก้อนนี้เราต้องไปแยกต่ออีกค่ะ ถ้าแยกต่ออีก 12 เกิดจาก 2 คูณ 2 คูณ 3 นะคะ 2 คูณ 2 เป็น 4 4 3 12 แล้วก็คูณด้วย 7 แบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเราเขียนใหม่ จะได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 และคูณด้วย 7 ค่ะ จบแล้วสำหรับการแยกตัวประกอบดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าค.ร.น.ของ 49 และ 84 มีค่าเท่ากับวิธีการก็คือดึงตัวที่ซ้ำนะคะ แล้วก็เซตจำนวนตัวที่เหลือนั่นเองใช้เป็นสีม่วงละกันเซตจำนวนตัวที่เหลือนะคะ คือตัวที่วงตัวนี้นะ แล้วก็ตัวที่วงอีกอันนะคะ ดังนั้นเราดึงมาเลย เอาตัวที่เหลือก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตัวเลขมันน้อยนะคะ2คูณ2คูณ3มาแล้ว ต่อไปคูณด้วย 7 ตัวที่วงนะคะ และ 7 ตัวที่ซ้ำ 2 ตัวนี้ดึงมาตัวเดียว จะได้เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ7จะเท่ากับตัวที่คุณครูขีดเส้นใต้2เส้นตัวนี้เห็นไหมคะ ที่ขีดเส้นใต้2เส้นตัวนี้คูณกันแล้วได้84อยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราเขียนใหม่จะได้เป็น84คูณด้วย7ก็คือเอาตัวนี้ที่ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ซึ่งในโจทย์เขาบอกว่าเท่ากับ84อยู่แล้ว ไปคูณกับ7ที่เหลือทดเลยค่ะ7 3 21 7 4 28 ใส่8ทด2 8 7 56บวกตัวทด2เป็น58ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ588ค่ะ ตอนตอบเราก็ตอบตอบคำตอบคือ588นั่นเอง ไม่ได้ยากใช่ไหมคะสำหรับวิธีการหาค.ร.น.แบบแยกตัวประกอบแบบนี้นะไปต่อกันเลยที่ข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6จำนวนนับที่กำหนดให้มีด้วยกันทั้งหมด 3จำนวนนะคะ ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราอยู่แล้วนะ เขียนไปเลย 12 20 28 นะคะ 12 เกิดจาก4คูณ3 4 มันมาจาก2คูณ2นะคะ2คูณ2เป็น 4 ดังนั้นคูณด้วย 3 ต่อเลยก็เป็น 12 แค่นั้นเอง ต่อไป 20 ค่ะ 20 เกิดจาก2คูณ10 2คูณ10 10 เกิดจาก2คูณ5ดังนั้น2คูณ2คูณ5เป็น 20 เห็นไหมคะ ต่อไป 28 เกิดจาก4คูณ7เป็น 28 นะคะ 4 ก็มาจาก2คูณ2 แล้วก็ 7 ที่เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะคะ2คูณ2เป็น 4 4 7 28 จบแล้วสำหรับ 3จำนวนดังนั้นครนนะคะของ 12 20 และ 28 เท่ากับเราดึงมาก่อนนะ ตัวที่ไม่ซ้ำกับชาวบ้านนะคะ 2 แบบนี้ซ้ำ 2 อันถัดไปซ้ำอีกนะคะ เขียนเฉียงๆหน่อยตัวที่ไม่ซ้ำก็จะมี 3 มี 5 มี 7 นักเรียนเขียนโดยเรียงลำดับจากตัวน้อยไปมาก หรือว่าจะดึงเฉพาะตัวที่ซ้ำมาก่อนก็ได้ ไม่มีผิดนะ 2 ตัวนี้ดึงมา 1 ตัวนะ 2 ถัดไปที่ซ้ำกันดึงมา 1 ตัวค่ะ ต่อไปคูณด้วย 3 5 และ 7 ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาไล่กันก่อน ในโจทย์เขาจะมีบอกว่า2คูณ2คูณ3ที่ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ2คูณ2คูณ3เท่ากับ12ในนี้ก็มีค่ะในคำตอบของเรา2คูณ2คูณ3ก็เท่ากับ12ดังนั้นเราเอา12ไปคูณกับ5เลยค่ะ12คูณ5เป็น60 60คูณกับ7เป็นเท่าไหร่7คูณ0ได้0 7คูณ5 35 7 6 42ดังนั้นได้คำตอบคือ420ตอบค่ะคำตอบข้อนี้420นะคะ เรียบร้อยจบกันไปสำหรับหน้า28นะนักเรียนก็บันทึกลงไปแล้วก็ตรวจทานกับคำตอบของตัวเองนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ7ในหน้า29กันเลย ในข้อ7ก็ยังกำหนดมา3จำนวนนับนะคะคือ15 30และ40ตัวเลขค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเป็นตัวเลขที่ ลงท้ายด้วย0ลงท้ายด้วย5นะคะ15เกิดจาก3คูณ5เป็น15 30เกิดจาก3คูณ10 3คูณด้วย10 10เกิดจาก2คูณ5เป็น10นะคะจะได้เป็น3คูณ2คูณ5หรือถ้าเราจัดเรียงใหม่จากน้อยไปมากก็จะได้เป็น2คูณ3คูณ5นะคะเหมือนกัน ต่อไป40เกิดจาก4คูณ10 4คือ2คูณ2 10คือ2คูณ5นะคะอันนี้จัดเรียงกันอยู่แล้วจากน้อยไปมาก ต่อไปค่ะ ดังนั้นครน.ของข้อนี้ ค.ร.น.ของ 15 30 และ 40 จึงเท่ากับ ตัวใดที่มันซ้ำกันบ้างมี 5 ค่ะที่ซ้ำกันทั้ง 3 จำนวนนับ ต่อไปมี 3 แล้วก็มี 2 ที่ซ้ำนะคะ ตัวที่ไม่ซ้ำเลย คือเซตนี้ ต่อไปนะคะเราก็ดึงตัวที่ซ้ำมาเขียนก่อนก็ได้ หรือจะเรียงลำดับจากชุดตัวเลขน้อยไปมากก็ได้นะคะ 2 ตัวนี้ซ้ำกันเราดึงมา 1 ตัว จะได้เป็น 2 คูณด้วยนะต่อไปมันเป็น 3 แล้วใช่ไหมมันมากขึ้นไปแล้วคุณครูต้องการเรียงนั้นครูก็จะดึงตัวนี้ที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมมาไว้นะ2คูณ2ต่อไป 3 ค่ะซ้ำกันที่เน้นสีเขียวดึงมาตัวเดียวและ 5 ซ้ำกันดึงมาตัวเดียวค่ะจะได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ5ทีนี้เราจับสังเกตนะตัวชุดคำตอบที่คุณครูจะขีดเส้นใต้นะคะ2คูณ2คูณ3คูณ5นี่2คูณ2คูณ5เอาตัวนี้ก็ได้2คูณ2คูณ2คูณ5มันจะไปตรงกับตัวนี้ค่ะ2คูณ2คูณ2คูณ5มันข้ามกันได้นะเพราะว่าสมบัติการคูณมันสลับที่กันได้นะคะดังนั้นตัวที่ขีดเส้นใต้2เส้นเนี่ยมันเท่าให้ผลลัพธ์เท่ากับ40แล้วเราก็ไม่ต้องไปตั้งทดคูณทีละตัวให้เสียเวลาเนาะก็จะได้เป็น40คูณ3เลย40คูณ3 3คูณ0เป็น0 3คูณ4เป็น12คำตอบคือ120ดังนั้นข้อนี้ตอบ120นะคะ ไปต่อกันที่ข้อ8เลยนะคะไม่ให้เสียเวลากันเลยนะข้อ8ค่ะ27กำหนดจำนวนนับมาให้54และ162ค่ะแบบนี้27เกิดจาก9คูณ3เป็น27นะคะ9มาจาก3คูณ3 3คูณ3เป็น9และ9คูณ3อีกทีเป็น27นั่นเองนะต่อไป54 54เกิดจาก9คูณ6เป็น54นะคะ6มาจาก2คูณ3เป็น6 9มาจาก3คูณ3เป็น9นะแบ่งทีละชุดนะคะ ถ้าคิดข้างนอกเราจะได้เป็นแบบนี้54เกิดจาก9คูณด้วย6เห็นไหมคะ9มันมาจาก3คูณ3 6มันมาจาก2คูณ3ดังนั้นเอาตัวเนี้ยนะคะมาเรียงลำดับเขียนได้เป็น2คูณ3คูณ3คูณ3นั่นเองนะคะต่อไป162ต่อไป162มาจาก54คูณ9นะคะทดได้แบบนี้152มาจาก54คูณ9 9มาจาก3คูณ3ส่วน54เราแยกเอาไว้แล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะ54มาจาก2คูณ3คูณ3คูณ3ดังนั้นนักเรียนเอาคำตอบของ54ลอกลงมาเลย ได้เป็น2คูณ3คูณ3คูณ3และคูณด้วย9ก็คือตัวนี้ที่วงเมื่อกี้นะ3คูณ3จะได้คำตอบคือ 162 นั่นเองนะคะดังนั้นจุด3จุดครน.คูณร่วมน้อยนะคะของ 27 54 และ 162 มีค่าเท่ากับดึงตัวที่ซ้ำก่อนนะเน้นตัวที่ซ้ำก่อนพูดผิดนะซ้ำ3บรรทัดแบบนี้นะคะอันถัดไปซ้ำ3บรรทัดมีอีกไหมมีนะคะแต่ว่านี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะที่ไขว้กันตรงนี้ที่โยงไขว้หรือใครจะโยงไขว้แบบไหนก็แล้วแต่ได้หมดนะต่อไปนะคะซ้ำ2อันก็คือ2นั่นเอง และตัวที่ไม่ซ้ำเลยนะคะตัวที่ไม่ซ้ำเลยก็คือที่ตีกรอบสี่เหลี่ยม ดังนั้น ดึงเรียงลำดับจากน้อยไปมากก็ได้นะ2 2ดึงมา1ตัวค่ะต่อไป3 3ตัวนี้ดึงมาทั้งคู่เลย นะคะต่อไปดึงตัวที่เป็นแถวสีเขียวก่อน นะแถวนี้ดึงมา1ตัว จะได้เป็น3ค่ะต่อไปแถวที่2ดึงมาอีก1ตัว แถวที่3ดึงมาอีก1ตัวนะคะดังนั้นครน.ของ27 54และ162จะได้เป็น2คูณ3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 สังเกตนะว่าเลขมันไปคุ้นกับตัวชุดคำตอบของจำนวนนับใดนี่เห็นไหมคะ ตรงกับที่ขีดเส้นใต้2เส้นเลยดังนั้นไม่ต้องไปตั้งคูณแล้วค่ะคำตอบของข้อนี้คือ162ค่ะดังนั้นตอบเขียนตอบได้เลยว่าครน.คูณร่วมน้อยคือ162นะคะประหยัดเวลาในการตั้งทดได้อีกนะมาถึงข้อสุดท้ายของเราแล้วในหน้า29นะคะ จำนวนนับที่กำหนดมาคือ45 180และ720ต่อให้เลขเยอะก็ยังไม่ใช่อุปสรรคของเรานะคะเพราะว่าเราสามารถคิดไปทีละสเต็ปได้45เกิดจาก9คูณ5เป็น45 9คูณ5คุณครูจะเขียนข้างๆไว้แบบนี้นะคะ9คูณ5เป็น45 9เกิดจาก3คูณ3นะคะส่วน5เป็นจำนวนนับอยู่แล้วดังนั้นเอาตัวที่วงมาเขียนได้เลยค่ะ3คูณ3คูณ5เป็น45ต่อไป180 180เกิดจาก18คูณ10 10เกิดจาก2คูณ5 18เกิดจากอะไรคูณกัน9 2เป็น18ใช่ไหมนะคะ9 2 2 9เป็น18 9แยกได้อีกเกิดจาก3คูณ3ดังนั้นเอาตัวที่แยกลำดับ ขั้นสุดท้ายนี่ที่คุณครูวงนะคะ ดึงมาเลยค่ะ2กับ2ดึงมาก่อน2คูณ2 3กับ3 3คูณ3และ5ดังนั้นจะได้เป็น180พอดีนะคะ2คูณ2เป็น4 4 3เป็น12 12คูณ3เป็น36 36คูณ5เป็น180นะคะต่อไป 720 เกิดจาก 72 คูณด้วย 10 เหมือนเดิม 10 เกิดจาก2คูณ5นะคะ 72 คือ9คูณ8เป็น 72 9 เกิดจาก3คูณ3 8 เกิดจาก2คูณ2คูณ2เป็น8นะคะ ดังนั้นดึงตัวที่แยกเป็นจำนวนเฉพาะลำดับสุดท้ายมานะคะ ที่วงจะได้เป็น 3 3 2 2 2 2 2 เรียงลำดับค่ะ เอาเลขที่น้อยขึ้นก่อน มี 2 ทั้งหมด 4 ตัว เขียนได้เลย2คูณ2คูณ2คูณ2นะคะ3มี 2 ตัว3คูณ3 5มีตัวเดียวดึงมาค่ะ ดังนั้น 720 จะได้เป็น2คูณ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 3คูณ3และคูณ5นะคะ ดูตัวเลขเยอะแต่ถ้าเราแยกทีละขั้นเป็นเหมือนแผนผังต้นไม้แบบนี้มันจะง่ายขึ้นเนาะ ต่อไปครน.สรุปเลยครน.ของ 45 180 และ 720 คือเท่าใดนะคะ ไปดูตัวซ้ำก่อน ซ้ำทั้ง 3 บรรทัด ซ้ำทั้ง 3 บรรทัดอันแรกก็คือเลข 3 แน่นอนนะคะนี่ตัวนี้นะคะต่อไปซ้ำทั้ง 3 บรรทัดตัวที่ 2 ก็คือเลข 3 อีกนะคะและเลข 5 แบบนี้นะคะดังนั้นซ้ำ3ตัวแบบนี้เราดึงมาเป็นก้อนก้อนเดียวได้เลยนะ ดึงมาเป็นก้อนก้อนเดียวได้เลยนะคะแบบนี้ค่ะ ก็คือ3คูณ3คูณ5นั่นเองนะอันถัดไปซ้ำ2บรรทัดนะ2กับ2 2กับ2และตัวที่ไม่ซ้ำเลยคือตัวที่ขีดขอบสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะดังนั้นตอนเขียนค่ะทีละตัวจะเขียนตัวใดก่อน เขียนตัวเซตนี้ก่อนละกันตัวที่ไม่ซ้ำนะคะ2คูณ2ดึงเซตนี้มานะต่อไปค่ะ ดึงตัวที่ซ้ำก่อนตัวที่ซ้ำเรียงลำดับจากน้อยที่สุดก่อนคือ2ดึงมา1ตัวตัวที่2อีก2และตัวเซตใหญ่ค่ะคือ3คูณ3คูณ5 3คูณ3คูณ5ทีนี้ไปดูว่าที่ขีดเส้นใต้2เส้นนี้ไปตรงกับแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดนะคะต้องตรงกับ720แน่นอนเพราะว่ามันยาวมันเยอะเหมือนกันนะ2คูณ2คูณ2คูณ2มี2 4ตัว2คูณ2คูณ2คูณ2 4ตัวเหมือนกันนะคะแล้วก็คูณ3คูณ3คูณ5คูณ3คูณ3คูณ5ดังนั้นไม่ต้องไปตั้งทดแล้วค่ะคำตอบคือ720เหมือนที่เราแยกตัวประกอบเอาไว้นั่นเองคำตอบคือ720จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้า28แล้วก็29ให้นักเรียนนะคะกด stop วิดีโอแล้วก็บันทึกลงไปแก้ไขให้ถูกต้องในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ